สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาตอง8นะครับ36 วันแล้วนะครับ เป็นช่วงที่ต้อมปล่อยแห้งนะครับ เดินกอดีมากเลยนะครับ ก็ข้าวถี่เนาะ ข้าวเขาถี่เขาก็เลยเหมือนแบบว่า สลัดใบนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเนาะเขาเป็นใบเหลืองข้างล่างนะครับ ก็ มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาทางช่องต้อมนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของ เมล็ดด่างเมล็ดดำเพราะว่าที่ต้อมทำคลิปไปเมื่อวานนะครับ มีพี่ๆได้คอมเมนต์เข้ามาว่า ฉีดช่วงไหนบ้างนะครับ เพื่อป้องกันเมล็ดด่างเมล็ดดำนะครับ เมล็ดด่างเมล็ดดำเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ มันอยู่ที่สภาพอากาศด้วย แล้วก็อยู่ที่ การที่ว่าเราไม่ได้ฉีดยา เขาจะเป็นได้ตั้งแต่ช่วงข้าวตั้งท้อง ดังนั้นการฉีดยาควรต้องแบ่งนะครับ ควรต้องแบ่งก็คือการฉีดเนี่ยอย่างน้อยนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ ต้องฉีด3รอบ <coughs> ช่วงไหนบ้างนะครับ ช่วงข้าวตั้งท้องหรือต้นเริ่มกลมฉีดเลยครับ ช่วงนั้น ฉีดไปช่วงนั้นเสร็จแล้วมาฉีดอีกทีในช่วงข้าวกัดหางปลาทู ไม่ใช่ตากเกสรนะครับกัดหางปลาทูหมายถึงว่าเขากำลังโผล่ไม่โผล่อย่างนั้นนะเรามาฉีดเกี่ยวกับเรื่องของพวกเชื้อรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นออติว่านะครับออน่าหรือ พวกอามูเล่นะครับ คือถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะช่วงกัดหางปลาทูบางเจ้าเขาก็ไม่ฉีดนะครับ บางเจ้าก็ฉีดนะครับ อยู่ที่ต้องดูที่ข้าวดูที่สภาพอากาศด้วยนะครับ คือตอนนี้ถ้าไม่ฉีดไม่ได้ครับ ข้าวเม็ดดำเม็ดด่างแน่นอนครับ ในช่วงข้าวตั้งท้อง กัดหางปลาทูพอฉีดช่วงกัดหางปลาทูในช่วงเนี้ย3ช่วงเนี้ย ช่วงข้าวตั้งท้องกัดหางปลาทูข้าวออกเนี่ยข้าวสลัดเกสรแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญ3ช่วง3สำคัญมากๆ ในที่ว่าเราจะทำให้ข้าวไม่ค่อยมีเมล็ดดำเมล็ดลีบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือสภาพอากาศลมแรง นะครับ จะทำให้ผสมเกสรบางทีไม่ค่อยติด หรือสภาพอากาศไม่ค่อยดีเนี่ยผสมไม่ค่อยติดก็อาจจะเป็นเม็ดลีบเม็ดดำได้นะครับ หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของพวกแมลงด้วย พวกแมลงสิงก็อาจจะมาต่อยได้ในช่วงที่ว่าข้าวเข้าแป้งแล้ว ดังนั้น เราต้องป้องกันตั้งแต่แรกนะครับ ไอ้ตรงไหนที่ว่าเป็นเม็ดด่างเม็ดดำไปแล้วนะครับ ไม่หายนะครับ ไอ้ตรงไหนที่ว่ายังไม่เป็นเราฉีดเพื่อป้องกันไว้ อย่างที่ต้อมเคยบอกครับยาแต่ละรอบอะเราต้องใช้ให้มันครบ ไม่ว่าจะเป็นพวกหนอนแมลงเชื้อรานะครับ ยังไงต้องให้ครบนะครับ แล้วก็ธาตุหลักธาตุรองยังไงก็ต้องใส่นะครับ เพราะว่าอีกหนึ่งอย่างคือสภาพอากาศตอนนี้ วันนี้ยังถือว่าค่อนข้างดีไม่หนาวนะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีฝนเล็กๆน้อยๆเนาะบางพื้นที่ก็อาจจะตก เป็นบริเวณกว้างแล้วนะครับ แต่แถวบ้านต้อมนี่ยังเลยนะบ้านต้อมตอนนี้คือเมื่อคืนอ่อยๆมานะครับ วันนี้ต้อมได้36วัน40วันต้อมน่าจะได้อัดน้ำนะครับ แล้วก็รอดู45วันอาจจะได้อ่อยปุ๋ยอีกรอบนึงหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงนี้ข้าวโตช้าจริงๆนะครับต้อมก็ โตช้าเหมือนกันนะข้าวแปลงนี้นะครับ ก็ตอนนี้มัน30กว่าวันแล้ว เนี่ยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้าวถี่เนาะในฤดูกาลเนี้ยต้อมมองว่าข้าวถี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าหนึ่งน้ำค้างเยอะน้ำค้างเยอะเนี่ยเขาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของใบจุด ใบไหม้ขอบใบไหม้นะครับไอตรงเนี้ยถ้าเรา คือเราต้องดูครับว่าถ้าอากาศหนาวเราใส่น้ำข้าวเขาก็จะเริ่มอุ่นใช่ไหมครับ หรือถ้าเกิดใส่แล้วเขาเป็นเชื้อราอันนี้เราก็ต้องปล่อยออก เนี่ยครับมันก้ำกึ่งแล้วถ้ายิ่งหนาๆข้าวหนาๆเนี่ยถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นเยอะ ดังนั้นเราต้องปล่อยน้ำแห้งนะครับบางแปลงนะครับบางแปลงเราก็อาบน้ำได้ถ้าเกิดไม่มีเชื้อราอยู่นะครับก็อยู่ที่การดูแลการจัดการแต่ละแปลงถ้าทำไม่เหมือนกัน อย่างที่ต้อมบอกคืออย่างเม็ดด่างเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำอ่ะอยู่ที่สภาพอากาศนะครับลมแรงหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกช่วงคือฉีดยาครบถ้วนไหมตามที่ว่าระบบตามจุดของเขาคือรอบนึงทำนาเนี่ยขั้นต่ำก็ต้องฉีดประมาณ6รอบ 5-6 รอบนะครับประมาณนี้เลย แล้วลองคำนวณดูค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าเราฉีดยาไปแล้วในช่วงแรกอ่ะ เราฉีดเพื่อป้องกันไปแล้วเขาไม่เป็นอ่ะดีกว่าเรามาฉีดแก้ถ้าเราฉีดแก้เนี่ยเราฉีดยาหลายตัวแล้วข้าวไม่ค่อยชอบด้วยโดนยาหนักๆเนี่ย มันจะมีปัญหาต้อมเคยมาแล้วครับฉีดยาน้อยๆเอาฉีดขวด2ขวดพอแล้วก็ค่อยมาฉีดใหม่เงี้ย ต้อมลองมาตลอดมันไม่ดีนะครับเพราะว่ามันสิ้นเปลืองด้วยเราซื้อหลายรอบ นะครับรอบนี้ก็ฉีดไปทั้งหมดก็2รอบแล้ว นะครับรอบที่3นี่น่าจะฉีดช่วง ข้าวท้องหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูถ้าข้าวเป็นเชื้อราเป็นอะไรเราก็ต้องฉีดก่อนนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วคุมเลนอะไรด้วยนะคุมเลนรอบนึงนะครับแล้วก็มาฉีดตอนข้าวได้14วัน รอบนึงแล้วก็มาฉีดช่วงข้าว20กว่าวันเกือบ30วันอีกรอบนึงรวมทั้งหมดเลย3รอบแล้ว รวมยาคุมนะครับยาคุมฆ่าหญ้านะ อันเนี้ยถ้าเราฉีดตามปกติต้องฉีดไป2รอบ ถ้าฉีดเกี่ยวกับเรื่องของพวกฮอร์โมนพวกอะไรพวกนี้ไอ้พวก ปุ๋ยเกล็ดหรือเกี่ยวกับเรื่องพวกสารฆ่าแมลงพวกเนี้ย คือตอนนี้มันมีก็คือว่าเราจะทำยังไงเพื่อบำรุงต้นข้าวให้ดีให้เขียวให้เข้มให้โตเร็วแต่ตอนนี้สภาพอากาศมันเย็นนะครับอาการของข้าวก็คือโตช้าแต่นะครับจะเอาไปเปรียบเทียบเหมือนฤดูฝนไม่ได้นะครับฤดูฝนข้าวสูงครับข้าวต้นโตต้นใหญ่ต้นสูงแต่ถ้าเป็นฤดูกาลนี้ เตี้ยทุกเจ้าครับทุกแปลงนะครับรอให้เขาตั้งท้องเดี๋ยวเขาจะยืดขึ้นมาอีกนะครับแล้วเขาจะช่วงตั้งท้องอ่ะ จะส่งผลที่ว่าให้เราได้น้ำหนักดีเข้าเต็มเม็ดเต็มโครงดีได้ผลผลิตดีไหมเนี่ยอยู่ที่ช่วงข้าวตั้งท้อง นะครับก็คือต้องฉีดยาทั้งหมด3รอบในช่วงข้าวตั้งท้องข้าวตั้งท้องกัดหางปลาทูข้าวก้ม นะครับยังไงก็ต้องฉีดแล้วฤดูกาลนี้รู้สึกว่าเพลี้ยกระโดดจะมาไวด้วยนะครับรู้สึกจะเยอะ นะครับก็คอย ดูด้วยนะในช่วงของข้าวตั้งท้องฉีดให้ครบทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุหลักธาตุรองแมลงปีกหนอนเชื้อราไวรัสนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของ สารเพิ่มประสิทธิภาพเกี่ยวกับเรื่องของพวกกรด เขาเรียกว่าอะไรอะธาตุหลักธาตุรองอะไอ้พวกที่ว่าเป็น สารช่วยเข้าแป้งเข้าน้ำนมอะไรพวกนี้เราก็ต้องหาฉีดด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะมากนะครับ เพราะว่าเห็นพี่ๆได้สอบถามมาเม็ดด่างเม็ดดำนะครับ ฉีด3ระยะเลยในช่วงนี้นะ เพราะว่า ต้อมไปเห็นบางเจ้าที่ว่าให้ดูเม็ดดำๆนะไม่ได้ฉีดเลย นะครับ บางทีฉีดช่วงท้องแล้วก็ไม่ฉีดอีกช่วงกัดหางปลาทูมาฉีดที่ตอนก้มบางทีเอาไม่ค่อยอยู่ นะครับยังไงก็ฝากคลิปของต้อมดื้อ Channel ไว้ด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนพี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งนะครับ หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามด้วยทางข้อความต้อมดื้อ Channel หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ ช่องของลุงนะครับ มีทั้งพันธุ์ข้าว มีทั้งปุ๋ย มีทั้งยา มีทั้งธาตุหลักธาตุรองนะครับ ลองเข้าไปดูได้ครับในช่องทางของ YouTube นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0994199366